ในวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ทำการขายทอดตลาดครุภัณฑ์ที่ชำรุด เสื่อมสภาพ และได้รับทดแทน ครั้งที่ 2 มีครุภัณฑ์จำนวน 1 รายการ คือ รถยนต์ Ford Ranger โดยการประมูลด้วยวาจา มีผู้มาเข้าร่วมการประมูลจำนวน 1 ราย จำหน่ายครุภัณฑ์ไปได้ในราคา 110,000 บาท
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ในวันเดียวกันนายอำนวยมากทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรมอบหมายให้
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
นางมนัสเนติดปานนักวิชาการแรงงานชำนาญการ
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
นางสาวพจนาถเอมสะอาดนักวิชาการแรงงานชำนาญการ
สรไม่เสื่อมคลาย
และนางบัวขาวสมทวินนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เขาสังเกตการโครงการอบรมป้องกันระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟ
การและ
ณ โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการ
ครองแรงงานประสานรวมจิต
มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน
ใจ
50 คน จัดฝึกอบรมโดยหน่วยฝึกเทศบาลตำบลสามงามซึ่งการฝึกซ้อมเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอ น ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
และในวันเดียวกัน เวลา 14 นาฬิกา นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เข้าร่วมงานวันกีฬาแห่งชาติ ประจำจังหวัดพิจิตร ประจำปีพุทธศักราช 2564 และเข้าร่วมกิจกรรมไลน์แดนซ์ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร เพื่อน้อมรำลึกถึงวันสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ทางการกีฬา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายพยนต์อัศวพิชยนต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ในวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนางสาวจินตนาธนาวัชรโชค จัดหางานจังหวัดพิจิตร และนายพงศักดิ์ศรีนามน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตร และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมประชุมปรึกษาหารือในการประสานงานระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
และในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.
ค่านิยมยึดถือมี 5 ประการ
นายอำนวยมากทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรมอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน
มุ่งสู่ความสำเร็จเพื่อคุณภาพชีวิตแรงงาน
นักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมปลัดจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการประชุม
ยึดมั่นความถูกต้องและไม่เคยยอมให้ใครมาบงการซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกๆงาน ไม่เลือกปฏิบัติตามแต่ใจจะต้องการยืนหยัดมั่นถ้าถูกต้องเพราะมันเป็นหลัก การรับผิดชอบต่อหน้าที่เคารพโลหิธรรมาภิบาล
ณ ห้องประชุมหลวงพ่อพิษ 3/2 ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ในวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางมนัสเนตรดิตปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางพิชชาภาพลสว่าง ประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดพิจิตร เข้าร่วมการอบรมในกิจกรรม กสร.ขับเคลื่อนกลไก จับมือเครือข่ายนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ภายใต้โครงการส่งเสริมความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ เพื่อส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบาย และทิศทางการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายเกิกไกรนาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกัน นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางวันเพ็ญทักษิณ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชร ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพิจิตร โดยมีนายพยนต์อัศวพิชยนต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการประชุม
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ในวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เข้าประชุมเพื่อพิจารณากำหนดแนวทางและรูปแบบการจัดงาน แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือจังหวัดพิจิตร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพิจิตร โดยมีนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการประชุม ในวันเดียวกัน นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off นโยบายเปิดเมืองพิจิตร เปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการใช้ชีวิตวิถีใหม่ และฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาฟื้นตัว โดยเน้นย้ำให้ทุกกิจการต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบ Universal Prevention มาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting และมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด และเข้าร่วมพิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยแก่ผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างมั่นใจ โดยมีนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน ณ ศูนย์การค้าท็อปพลาซ่าจังหวัดพิจิตร และในวันเดียวกัน นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางมนัสเนตรดิตปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพจนาถเอมสะอาด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าสังเกตการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ณ บริษัทชุ้งคาร์บอนเทคโนโลยีจำกัด ประกอบกิจการผลิตแปรงถ่านมอเตอร์และแปรงถ่านรถยนต์ จัดฝึกอบรมโดยหน่วยฝึกเทศบาลตำบลสามงาม ซึ่งการฝึกซ้อมเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงานสมานสมัครไมตรี